ครับ สวัสดีครับ ผมบีนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมอบรมนะครับ วันนี้ก็ได้เนื้อหาเต็มๆเลยจุใจเลยนะครับ จากที่ผมเนี่ยไม่เคยรู้ก็ได้รู้เกือบทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกิจการเรื่องทำเล การตั้งชื่อ และอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆเนี่ยมาเรียนรู้อย่างพวกเรานะครับ คุ้มค่ามากครับ ขอบคุณครับ
ครับ2วันที่ได้มาอบรมหลักสูตร เป็นเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทขนาดจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ผมว่า มันเป็นความโชคดีมากที่เราได้โอกาสได้เข้ามารู้จักเพื่อนๆในห้องนี้ อาจจะหมายถึงเขาเรียกว่า เศรษฐีใหม่หรือผู้ที่ได้รับโอกาสนะครับ ก็ผมเองกับลูกสาวมาเรียนคอร์สนี้ถือว่าคิดถูก คิดถูกแล้วก็คิดดีแล้วที่ได้มาถือว่าเป็นกำไรถือว่าเป็นโอกาสนะครับ เพราะ2วันนี้เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่มีประโยชน์ในการที่จะทำโอกาส ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณโค้ชด้วยนะครับโค้ชเอลิสาของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆในห้องด้วยนะครับ2วันนี้คุ้มค่ามากกับการที่ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะก็ อยากให้รุ่นถัดๆไปหรือคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ให้รีบตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าการที่มาแชร์กันอยู่ที่ ในคลาสที่เจอกันตัวเป็นๆมันจะมีข้อมูลที่เราอ่านแล้วมันยังไม่ได้คำตอบ แล้วมันก็จะได้แบบรู้จักกันได้มากกว่าการที่เรานั่งอ่านเองที่บ้านค่ะ ไม่เชื่อลองดู
ก็วันนี้ได้มาเรียน หลักสูตรเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กกับคุณเอริซา ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากตั้งแต่ เริ่มเขียนแบบในการที่จะไปจ้างสถาปนิกยังไง หรือว่าเราได้มองเห็นอะไรมากขึ้นในการที่ เราจะมองลูกค้ากลุ่มไหน แล้วก็ใน ถึงเรื่องระบบ system ที่สมควรที่จะต้องวางยังไง ก็ได้รู้ตั้งแต่จากหนึ่งจนถึงแบบได้ถึงขั้นดำเนินกิจการเลยนะคะ ก็ได้ความรู้มากๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคน ก็มาเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you.
ตั้งแต่เมื่อวานที่เราได้เข้ามาเรียนหลักสูตรเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยได้รู้ว่าการที่เราจะมีโรงแรมหรือธุรกิจอย่างหนึ่ง ต้องเริ่มอย่างไรบ้าง process ในการทำ ธุรกิจอะครับต้องเริ่มยังไงบ้าง ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์คุณเอลิสานะครับ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนแล้วก็ อธิบายหลักการ process ในการที่จะทำเริ่มธุรกิจทางโรงแรมนะครับ ขนาดเล็กก็ขอบคุณทางอาจารย์นะครับ ก็อยากจะเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ ก็มารับการอบรมจากทางคุณเอลิสานะครับ จะได้มีความรู้ในการที่จะ ได้ไปเปิดโรงแรมของตัวเองอะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ